แต่คลิปนี้ก็จะซ้อมกล้ามเนื้อหลังกับหน้าแขนนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนซ้อมผมจะทานกาแฟดำก่อนนะครับ จะได้มีแรง นะครับ รสชาติแปลกๆอ๋อพอดีผมใส่เกลือเข้าไปด้วยนะครับ เป็นเกลือชมพู สาเหตุที่ต้องใส่เกลือก็เพราะว่า ง่ายๆว่ามันซ้อมแล้วมันจะเวลาเราเล่นน่ะมันจะฟีลขึ้นถ้าเรารับประทานโซเดียมนะครับ ก่อนซ้อม เสียงอะไรวะ หลายคนจะกลัวโซเดียมนะว่าทานโซเดียมแล้ว บวม จริงๆแล้วผมว่ามัน เป็นความเชื่อมากกว่า ที่บวมเนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่องของน้ำตาลนะครับ ห <laughs> รือ แคลอรี่จากไขมันพวกไขมันทรานส์ที่มันไม่ค่อยดีอ่ะหรือ อาหารที่เป็นแบบ processed food มาเยอะๆไปดูพวกนั้นดีกว่านะครับแทนที่จะมากลัวเกลือนะครับไปกลัวพวกนั้นดีกว่าเนาะ ก็เกลือนะครับไม่มีแคลอรี่ ถ้าคิดว่าการทานเกลือแล้วมันอ้วนมันบวมนะครับ อันนั้นอยากให้คิดใหม่ ถ้ากลัวอ้วนก็ไปดูเรื่องของน้ำตาลส่วนเกินนะครับ เรื่องไขมันที่ไม่ค่อยดีนะ ก็เดี๋ยวจะซ้อมกล้ามเนื้อหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิป ก็ จะพูดเรื่องของ เวลาที่เราไดเอทนะครับทำไมเราถึงรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเรานะฮะ มันไม่ฟูนะครับ ก็เดี๋ยวไปคุยกันท้ายคลิปเนาะ น่าสนใจมากคลิปนี้นะครับ หลายคนเพิ่งรู้ด้วยซ้ำหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยว ท้ายคลิปผมจะบอกให้นะมันเป็นเพราะอะไรนะครับ ไปเดี๋ยวไปซ้อมกัน แตนสวัสดีครับ ก็ตามที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องว่าทำไม ตอนเราไดเอทนะครับกล้ามเนื้อมันถึงฟีบ มันเป็นเพราะว่าไกลโคเจนในกล้ามเนื้อของคุณมันน้อยนะครับ ให้คิดสภาพนี้ กล้ามเนื้อคือถุงพลาสติกใบหนึ่งนะครับ แล้วไกลโคเจนหรือสารอาหารพวกแป้งพวกคาร์โบไฮเดรตอะที่มันอยู่ในรูปแบบของไกลโคเจนแล้วนะ มันเปรียบเสมือนของที่คุณจะเอายัดใส่เข้าไปในถุงนะครับ ทีเนี้ย ถุงมันมีอยู่ขนาดหนึ่งใช่ปะแล้วคุณเอาของใส่ยัดเข้าไปใช่ไหมยัดเข้าไปพอถึงจุดหนึ่งอะถุงมันก็จะเต็มมันก็จะตึงตัวขึ้นมันก็ถุงมันก็แน่นขึ้นถูกปะแต่พอช่วงที่ diet หรือคุณที่จะแบบ พอเข้าช่วง diet นะครับหรือช่วงที่คุณพยายามจะกด fat ลงนะครับแล้วคุณตัดแคลอรี่จากคาร์โบไฮเดรตหรือที่เขาพูดกันก็คือตัด carb ค่อยๆลดออกไปออกไปออกไปใช่ปะแต่ทีเนี้ย ถุงมันก็อยู่เท่าเดิม แต่ของมันน้อยลงนะครับ พอของมันน้อยลงเนี่ยถุงมันก็จะดูโล่งๆถูกไหม แล้วยิ่งมันน้อยมากๆแบบเหลืออยู่ชิ้นเดียวมันก็จะดูโล่งๆถูกปะ นั่นแหละครับมันเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมกล้ามเนื้อเรามันถึงดูเหลวดูนิ่มดูแบบหลวมๆนะครับมันเป็นเพราะไกลโคเจนของเรามัน ไม่เต็มเนาะวิธีแก้คือทานคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นนะครับคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นนะครับเพื่อเติมไกลโคเจนกลับเข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อมันก็จะ ถึงระดับหนึ่งกล้ามเนื้อมันก็จะฟูขึ้นมานะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ